นี่นะครับ ผมใส่ ตัวนี้ให้ชมเลยนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง นะครับ ด้านล่าง สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาทำคลิปรีวิวกางเกงแนว Tactical นะครับผมซึ่งเป็นกางเกงที่ ผมหามาใช้งานนะครับผมก็เพิ่งมีความสนใจในเรื่องกางเกงแนวนี้ เมื่อประมาณปีกว่าๆนี้เองนะครับซึ่งผมก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ขายนะครับ ผมก็ไปหาซื้อนะครับผมก็ มาใช้งานซึ่งกางเกงแนวเนี้ย มันก็มีความคล่องตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น งานกิจกรรมกลางแจ้งงานกีฬากลางแจ้งต่างๆหรือว่างาน กีฬาที่ขึ้นเขาปีนป่ายกีฬาที่กลางแคมป์ต่างๆหรือ ทำงานทั่วไปนะครับก็สามารถใส่กางเกงนี้ได้เพราะว่ามันมีความคล่องตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้ก็คือร้านเดียวกันที่ผมได้มาแต่อันนี้ผมได้มาใช้งานนานแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้เพิ่งได้มานะครับเดี๋ยวมาดูสติกเกอร์กันเลย นี่นะครับ เป็นเบอร์ L เบอร์ L นะครับไซส์ที่ผมดูมันก็อยู่ในเกณฑ์32นะครับมันจะสามารถยืดได้ถึง35นะครับ เพราะว่ามันจะรองรับ32ถึง35นะครับด้านหลัง มันจะเป็นแนวนี้นะครับยืดได้ ขึ้นได้อีกประมาณ 2-3 นิ้วนะครับ 2-3 นิ้ว ก็เท่ากับว่า 32ถึง35นะครับ ส่วน มาดูเนื้อผ้า ก็จะเป็นผ้าที่ยืดได้นะครับ แบบนี้นะครับ ยืดได้ เดี๋ยวทำคลิปไปทีละขั้นตอนนะครับให้ชมเลย นะครับรูปทรง ก็จะเป็นแนวนี้ นะครับ แนวนี้ นี่นะครับ ตัวนี้ผมได้มานะครับในราคาอยู่ในเกณฑ์ 700-800 นะครับผมก็ แน่นอนว่าคือการค้าการขายนะครับเขาก็ต้องมีกำไรกันบ้างอันนี้ผมไม่ทราบนะผมจะบอกในเกณฑ์ประมาณนี้แต่ว่าผมไม่บอกตรงๆเพราะว่ามันอาจจะ มีผลกระทบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ส่วนกระเป๋า นะครับกระเป๋าตัวนี้ ด้านที่ใส่ด้านหน้าเนี่ย นะครับก็ ลึกอยู่ประมาณนี้นะครับผมสองฝั่ง นี่นะครับตรงนี้ก็สองฝั่งเหมือนกัน เดี๋ยวจะล้วงออกมาให้ดูว่าเป็นแบบไหนนี่นะครับ แบบนี้นะครับผมก็มาทำคลิปให้ชมนะครับก็คือ เผื่อมีคน เขาสนใจคือดูเป็นแนวทางนะครับ กะว่าไม่เป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยนะครับส่วนด้านหลัง แบบนี้นะครับเดี๋ยวหันให้ดูให้เห็นรูปแบบนะครับ ด้านหลังก็คือจะมีกระเป๋าสองด้านเลยนะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อน มันก็จะเป็นตัว ไอเหมือนกับว่า ล็อกแบบเนี้ยไอ้กาวตุ๊กแกอะไรประมาณเนี้ย ด้านหลังก็ลึกลงไปประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมี ที่เหน็บรูตรงนี้อีกนะครับรูเล็กๆเนี่ย นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นเนื้อผ้าแบบนี้นะครับด้านในกระเป๋า แล้วก็จะมี รูเล็กๆตรงนี้อีกด้านหลัง ก็จะมีรูเข็มขัดนะครับให้ร้อย แถมเข็มขัดมาด้วยนะครับ นี่เขาจะแถมเข็มขัดมาให้ด้วย ที่ผมได้มานะครับชุดนี้ ต้องบอกกันนะครับว่าผมไม่ได้ขายนะครับแต่เอามารีวิวให้ชม เผื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อนะครับของหลายๆท่านที่ชื่นชอบแล้วก็ ต้องการอยากจะหามาใส่นะครับในความคล่องตัวหรือการทำงานต่างๆหรือแนว กีฬากลางแจ้งกีฬาโลดโผนต่างๆ หรือว่าจะเป็นสายแคมปิ้งสาย ปีนป่ายสายขึ้นเขาท่องเที่ยวนะครับช่วงนี้ก็ เข้าใจนะครับว่าช่วงท่องเที่ยวขึ้นเขา นี่ก็จะเป็นหูเข็มขัดนะครับ โดยรอบๆนะครับ ให้ชมจะๆเลยนะครับ เผื่อจะได้เป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อ นี่ครับแล้วก็จะมีหู ร้อยแบบนี้ด้านหน้านะครับ สองหู ซิป ซิปนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ นี่นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับกระดุมตรงนี้ผมได้มาเป็นกระดุมแบบนี้นะครับแต่ ร้านเดียวกันนะครับร้านเดียวกัน เป็นกระดุมตอกนะครับ รอบที่แล้วที่ผมได้มาที่ใส่ไปจนซีดด้วยล่ะนี่กระดุมตอกแบบนี้ นะครับอันไหนดีกว่าก็คือผมชอบกระดุมตอกมากกว่า เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันยังไม่จบ สำหรับตัวนี้นะครับนี่กระเป๋าด้านข้าง ฝั่งนี้ด้านข้างขานะครับน่องขา มองในรูปในกล้องน่าจะเห็นรูปแบบน่าจะมองออกนะครับด้านนี้ก็จะเป็นซิป นะครับ อันนี้ก็คือซิปใหม่นะครับมันจะรูดมาครึ่งหนึ่ง เปิดออกมานะครับ ก็จะล้วงเข้าไป ได้สุดประมาณนี้ นะครับด้านในก็จะเป็น แบบนี้นะครับกระเป๋า ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนตีนตุ๊กแกอีกเหมือนเดิมนะครับไม่รู้เขาเรียกอะไรเนี่ยแหวกออกมาเนี่ย แล้วมันจะสามารถที่จะ ใส่ เหน็บอะไรได้หลายๆอย่างนะครับตรงนี้นะครับ เป็นแนวนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นี่ครับ ก็เป็นกระเป๋า แล้วก็ด้านนี้ก็เหมือนกันเป็นตีนตุ๊กแกแหวกออกมาใส่เหน็บอะไรได้หลายอย่างนะพวกไฟฉายพวกแนวอุปกรณ์เดินป่าได้ ส่วน ช่วงเข่านะครับมันก็จะเป็นแนวนี้ ซึ่งในกล้องผมไม่แน่ใจว่าเห็นแบบไหนนะครับ เป็นแนวนี้เดี๋ยว ผมจะให้ดู แบบนี้เลยนะกันแล้วกันนะครับด้านนี้ แล้วจะค่อยๆขึ้นนะครับ ขึ้นไปแบบนี้นะครับ แบบนี้ รูปทรงก็สวยงามนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะครับสำหรับผมชอบนะครับผมก็เลยทำคลิปรีวิวเพื่อเป็นวิทยาทานให้นะครับ นี้ด้านหลังนะครับด้านหลัง ก็ลงมา คุณสมบัติก็คือเป็นผ้ายืดนะครับ ผ้ายืดได้ หมดแล้วด้านหลัง อันนี้ยืดอีกครั้งหนึ่งนี่นะครับยืดได้ กระฉับกระเฉงคล่องตัว เดี๋ยวมาดูเป้า ตรงนี้นะครับ เป้าสำหรับตัวเนี้ยก็คือมันจะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมน้อยๆอยู่นะครับ เนี่ยสามเหลี่ยมน้อยๆเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูทั้งหมดเลยทั้งที่ผมใส่ด้วย นะครับนี่สามเหลี่ยมที่เขาเย็บน้อยๆแบบนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ไม่มีนะครับสามเหลี่ยมเล็กๆน้อยๆนี่ไม่มี โอเคเดี๋ยวจะรีวิวทีละตัว ส่วน ตรงไหนอีก ด้านใน เดี๋ยว พลิกออกมาให้ดูเลยแล้วกัน นี่นะครับ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะครับ แบบนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ เขาบอกว่า ป้องกันละอองน้ำ นะครับแต่ว่าน้ำกลิ้งใบบอนอันนี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวเรามาทดสอบด้วยกันเลยเพิ่งได้มาเหมือนกัน นะครับ ส่วนตัวที่ผมใส่ก็คือน้ำกลิ้งใบบอนได้นะครับเดี๋ยวจะทำคลิปทีละตัวเลย มาดูกันนะครับ คราวนี้เดี๋ยวมาทดสอบนะครับ ว่ากันละอองน้ำได้หรือเปล่าหรือน้ำกลิ้งใบบอนได้หรือเปล่านี่นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับ แบบนี้เลยแล้วกัน นี่นะครับ นี่นะครับ ป้องกันละอองน้ำได้ส่วนหนึ่ง นะครับแต่น้ำกลิ้งใบบอนเดี๋ยวเรามาทดสอบเลยว่ามันจะได้หรือเปล่า นะครับ หยดใส่เลย นี่นะครับ ก็คือกลิ้งใบบอนได้อยู่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เผื่อเป็นคุณสมบัติให้ผู้ที่เขาสนใจ นี่นะครับนี่ ก็ถือว่ากลิ้งใบบอลได้ เหมือนกันนะครับนี่ครับ ถ้าปล่อยไว้นานๆมันก็จะแทรกซึมได้เป็นเรื่องปกตินะครับ เดี๋ยวมาดูตัวนี้ ก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ หูซิปก็จะมี ที่จับดึงให้แบบนี้สำหรับตัวนี้ที่ได้มานะครับ โอเคก็น่าจะหมดแล้วเดี๋ยวมาดูตัว ร้านเดียวกันที่ได้มานะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูร้านเดียวกันที่ได้มาอันนี้เป็นสี อ๋ออันนี้สีดำนะครับลืมบอกอันนี้สีดำส่วนอันนี้ ร้านเดียวกันเป็นสีเขียว เป็นเขียวเหมือนเขียวขี้ม้านะครับผม ก็สไตล์ก็เหมือนกันนะครับ ทุกอย่าง รูปทรงเหมือนกันแต่ว่ามันจะมี ล็อตนี้ ร้านเดียวกันแต่ว่ามันอาจจะเป็น รูปทรงเดียวกันแต่รูปแบบกระเป๋าอาจจะไม่เหมือนกันอาจจะแตกต่างไปบ้างเล็กน้อยนะครับ ซึ่งผมก็มีแต่ว่าผมไม่ได้เลือกใช้งานแบบนั้นนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นเบอร์ L เบอร์ L ก็เป็นขนาดที่พูดไว้ก่อนหน้านี้นะครับกระเป๋า ต่างๆก็รูปทรงคล้ายๆกัน นะครับด้านหน้าด้านหลัง ส่วนตัวนี้ที่ผมบอกนะครับ เป้าไม่ได้เป็นสามเหลี่ยมเหมือนตัวแรกนะครับเหมือนตัวสีดำตัวแรกตัวนี้ ซึ่งล็อตมันก็แตกต่างกันไปบ้างเล็กน้อยนะครับจากที่ผมถาม ร้านผู้ขายนะครับผม ก็ เอามาให้ชมเผื่อเป็นวิทยาทานให้กับ คนที่เขาสนใจนะครับอยากได้ว่ามันเป็นแนวไหนแต่ส่วนผ้าก็เป็นผ้ายืด เหมือนกันนะครับ คล่องตัว ใส่ทำงานหรือว่าใส่ กิจกรรมกลางแจ้งสายแคมปิ้งขึ้นภูเขาท่องเที่ยวก็ได้นะครับ กางเกงอเนกประสงค์เลยนะครับ ซึ่งผมก็ชื่นชอบมาได้ปีกว่าเหมือนกัน นะครับผมก็เลยหามาใส่ซึ่งมันเป็นกางเกงที่ ทำงานหรือกีฬาเล่นกีฬาออกกำลังกาย แบบที่แจ้งได้นะครับ โอเคส่วน ตัวนี้ก็ได้มาจากร้านเดียวกันราคาเดียวกันนะครับอยู่ในเกณฑ์ 700-800 นะครับ ส่วน เดี๋ยวมาดูตัวที่ผมใส่นะครับ ตัวที่ผมใส่ ตัวนี้ นะครับตั้งแต่ ข้างล่างจนถึงข้างบนเลยนะครับ ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ก็คือเป็นรูปทรงคล้ายๆเดียวกันนะครับกับอันแรก ก็คือมีกระเป๋า ตรงนี้เป็นเขาเรียกอะไรตีนตุ๊กแกหรือเปล่านะครับผมเรียกผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็มีกระเป๋าด้านข้างแบบนี้ นะครับ ส่วนจุดที่แตกต่างนะครับสำหรับตัวนี้กับตัวก่อนหน้าที่ผมเอาให้ชมก็คือ ตัวนี้ นะครับได้มาในราคา 1,200 อาจจะต่อรองได้นิดหน่อยเป็น 1,100 หรือ 1,000 อยู่ในเกณฑ์ 1,100 ถึง 1,300 เนี่ยครับ ก็คือเป็นผ้ายืดเหมือนกันรูปทรงเหมือนกัน แต่ ผ้าจะบางกว่า ตัวนี้นะครับ คุณสมบัติก็คือ มันเวลามันถ้ามันขาดเนี่ยมันจะไม่ขาดแบบฉีกนะครับมันจะขาดเป็นจุดเล็กๆขาดเป็นจุดเป็นก้อนนะครับเป็นกลุ่มเป็นก้อนอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ จาก คุณสมบัติที่สอบถามนะครับที่ดูก็คือมันจะขาดเป็นจุดเป็นก้อนไม่ฉีกขาดนะครับ ผ้าก็คุณสมบัติเหมือนกัน ยืดได้เหมือนกัน ช่วง เข็มขัด แล้วก็ช่วงกระเป๋าก็มี ตัวตีนตุ๊กแกแล้วก็มี ตรงนี้ เล็กๆที่ใส่ หลายๆอย่างใส่อุปกรณ์อเนกประสงค์ได้นะครับส่วนกระเป๋าตรงนี้ ก็เหมือนกันก็จะลึกนะครับ ตรงนี้ก็จะ ลึกลักษณะนี้นะครับเปรียบเทียบกันเอาเองนะครับ ส่วนอันนี้ นี่นะครับก็จะลึก แบบนี้นะครับ ล้วงเข้าไปได้ มันใส่ตึงแล้วมันเอาออกมาไม่ถนัดนะครับนี่นะครับด้านใน ก็จะเป็นกระเป๋าเป็นผ้าแบบนี้ นี่นะครับ คงเห็นบ้างไม่เห็นบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ส่วน เป้าเดี๋ยวมาดูเป้านะครับ เป้าตัวนี้มันก็จะเป็นต้องขออภัยนะครับถ้ามันผิดระเบียบหรืออะไรหรือเปล่านะครับ นี่เป้าอ่ะเดี๋ยวมาดู นี่นะครับ มันจะเป็นแนว ตัดเย็บแบบนี้นะครับ ซึ่งออกแบบเพื่อใส่ ในการคล่องให้คล่องตัวในการที่จะ ทำกิจกรรมต่างๆนะครับยกแข้งยกขาได้นะครับ ยืดแข้งยืดขาได้นะครับ ตัวด้านหลังที่ผมให้ชมก็คือได้เหมือนกันนะครับยกแข้งยกขาสะดวกนะครับแต่ตรงนี้เขาตัดมาแบบนี้ นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ สุภาพหรือไม่สุภาพยังไงผมก็ต้องขออภัยนะครับผมเพราะว่าต้องการให้เห็น เนื้อผ้าจริงๆสำหรับผู้ที่สนใจนะครับเผื่อให้เป็นแนวทางจริงๆผมก็ไม่ได้ทำคลิปสายแนว วิทยาเขาเรียกอะไรแนวไอ้เทคนิคอลหรือว่าแนวแบบ ยุทธวิธีนะครับ แต่ว่าผม สนใจถูกใจมันใช้งานใส่ใช้งานสะดวกสบาย ผมก็เลยทำคลิปให้เป็น แนววิทยาทานให้ท่านผู้ชมได้ชมได้เลือกตัดสินใจกันนะครับ หมดหรือยัง ส่วนอันนี้ หูเข็มขัด ก็จะ รอบๆนะครับ รอบๆก็จะเป็นแนวนี้ นะครับ หูเข็มขัดตัวนี้จะใหญ่นะครับ จะใหญ่สามารถ ใส่เข็มขัด Tactical อย่างอื่นได้นะครับ ส่วนตัวนี้ ผมมองว่ามันน่าจะเล็กกว่านะครับ เล็กกว่าตัวนี้อยู่นะครับ เนี่ยแต่มันน่าจะยืดใส่ด้วยกันได้ เข็มขัดตัวนี้น่าจะใส่ตัวนี้ด้วยกันได้นะครับ แต่มันก็ต้องดึงต้องแหวกหน่อยเพราะมันอาจจะติดหัวตรงนี้ นะครับ ส่วนเข็มขัดที่เขาให้มา นี่มันจะเล็กกว่าตัวนี้ เล็กกว่าที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะครับ นี่จะเล็กกว่า นะครับ มันก็สามารถใส่กับชุดของมันตัวนี้ที่เขาแถมให้ได้นะครับ ได้ดี แต่ถ้า ยืดไปนานๆผมก็มองว่ามันก็น่าจะใส่กับตัวนี้ได้นะครับ แต่ที่ผมลองแล้วมันติดหัวตรงนี้นะครับ ติดหัวไอแนวเข็มขัด Tactical ตรงนี้ ส่วนอันนี้ก็จะมี หูดึงตรงนี้เขาเรียกตะขอดึง ตะขอไว้แขวนอะไรต่างๆนี่แหละ ฝั่งเดียวนะครับ ก็ น่าจะรีวิว หมดแล้วนะครับ ครบถ้วนหรือไม่ครบถ้วนยังไงก็ต้องขออภัยนะครับผม เพราะว่าผมก็รีวิวจากสายผู้ใช้งานนะครับ อันนี้จะเป็นสีเขียว เขียวนะครับที่ผมใส่อยู่ แต่อันนี้จะเป็นเขียวแนวเขียวขี้ม้า โอเคยังไงก็ ทักทายคอมเมนต์นะครับ ท่านไหนที่เขาที่ อยากสนใจอะไรผมก็จะบอกนะครับ ผมก็ ให้คำแนะนำได้เท่านี้ อันนี้ผมก็ซื้อมาใช้งานนะครับ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบ การรีวิวให้ชมนะครับ เผื่อเป็นวิทยาทานให้กับ หลายๆท่านที่สนใจ จริงๆผมก็ เพิ่งชื่นชอบแล้วก็สนใจมาประมาณปีกว่านี่เองนะครับ เท่าที่ผมพูดต้นคลิปนะครับ คือมันสามารถใช้งานอเนกประสงค์ได้หลายอย่าง ผมก็เลยชื่นชอบ จะเที่ยวในเมืองก็ได้ จะเล่นกีฬากลางแจ้งก็ได้ เข้า สนามซ้อมก็ได้นะครับ อันนี้เนี่ยนะครับ ชื่นชอบมาก สำหรับ ใครที่ได้มาตามเพจ หรือว่าดูตามเพจที่เขายิงแอดโฆษณาก็ให้ระวังนะครับ ผมก็ ก็เคยสั่งมาเหมือนกันนะครับก็คือเนื้อผ้าไม่ถูกใจเป็นผ้าไม่ยืดแบบนี้นะครับ ผ้าไม่ยืดแบบนี้ ที่ผมได้มาจะยืดแค่เอว นะครับ แค่เอวด้านหลังเนี่ย ยืดแค่เอวด้านหลังแต่เนื้อผ้าตรงเนี้ยไม่ยืดเลยนะครับ ที่ได้มาถูกๆนะผมก็เลยไม่สั่งตามเพจแล้วครับผมเคยสั่งตามเพจก็คือเสียเงินไปเป็นพันเหมือนกันนะครับ ในคลิปนี้แล้วก็ ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับบางคนชื่นชอบก็ขอบคุณจริงๆก็ไม่ได้มาแนวนี้นะครับแนว รีวิวแนว tactical แนวยุทธวิธีแบบนี้นะครับ ผมก็ชื่นชอบก็เลยเอามาให้ชมเผื่อเป็นวิทยาทานจริงๆนี่นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ผมลองเอาน้ำหยอดทั้ง 3-4 ตัวที่ผมได้มาแล้วของล็อตนี้อันนี้ได้มาใส่ใช้งานได้นานแล้วครับหลายเดือนแล้วนะครับ นี่นะครับนี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ต้องขออภัยเดี๋ยวเอามาดูใกล้ๆนี่นะครับ เดี๋ยวฝั่งนี้ดีกว่า เอาใหม่เลยแล้วกัน นี่นะครับดูครับ นี่นะครับมันจะเป็นแบบนี้ครับนี่ครับคือน้ำกลิ้งใบบอน นี่นะครับแบบนี้นะครับ นี่มันกลิ้งได้นะครับจริงๆ ผมก็ใส่ ไปนานหลายเดือนแล้วนะครับ ก็คือเป็นชุดน้ำกลิ้งใบบอน ใส่จนเนื้อผ้ามันยุ่ยแล้วนะครับใส่ทั้งลุยงานลุย พาสุนัขออกกำลังกาย ฝึกสุนัขออกกำลังกายด้วยครับนี่ครับ นี่มันก็กลิ้งได้นะครับ นี่กลิ้งใบบอนได้ มาดูเดี๋ยวมาดูตัวที่ผมใส่นะครับ นี่นะครับ นี่ การยืดหยุ่นนะครับนี่ครับ นี่ครับ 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 มันจะเป็นแนวที่แบบใส่กระฉับกระเฉงนะครับ นี่นะครับ ยกแข้งยกขาอะไรได้นะครับ นี่ครับ มันยืดหยุ่นได้ดีนะครับ นี่ครับ โอเคก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ครับผมใส่ให้ชมแล้วนะครับ ที่ผมได้มาใหม่นะครับตอนที่ผมรีวิวต้นคลิป นี่นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็คือ ตั้งแต่ข้างบนนี้ครับ นี่นะครับที่ผม ได้มานะครับผม ผมใส่ ตัวนี้ให้ชมเลยนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง นะครับ ด้านล่าง นี่นะครับ คือบางคนอาจจะเรียกทรง IX7 นะครับผมก็เห็นที่เขา รีวิวกันก็คือกระเป๋าตรงนี้นะครับมันเป็นทรง IX7 นะครับ ถ้าผิดพลาดยังไงผมก็ขออภัยนะครับแต่ว่าผมเห็นที่มันเป็นแบบนี้นะครับ นี่แหละทรง IX7 ถ้า ท่านไหนที่ทราบก็ลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมเพียงเอามาใส่ให้ชมเฉยๆการคล่องตัวเดี๋ยวมาดูนะครับนี่ครับ มันยืดหยุ่นได้นะครับยืดหยุ่นได้ดีมากเลย เล่นกีฬา แนวโลดโผนกีฬาแนว tactical นะครับขึ้นเขา สาย camping หรือว่า สายสนามนะครับในสนามก็สามารถ เล่นได้ดีนะครับยืดหยุ่นได้ดี นี่นะครับ นี่นะครับ สะดวกมากนะครับคล่องตัวดีมากเลย นี่นะครับ ในสนามกีฬายิงปืน ก็ ดีมากนะครับนี่ครับ นี่ครับยืดหยุ่นได้ ดูด้านหน้าบ้างนี่ครับนี่นะครับ มันยืดหยุ่นได้ดีมากนะครับ สายยุทธวิธีต่างๆนะครับ ผมถึงชอบนะครับก็เลยเอามารีวิวให้ชมนะครับผม